และนี่ก็คืออนุสาวรีย์ Wednesday โอ้โหอลังการสุดๆนะครับ มาพร้อมกับมือติง ดูเพื่อนๆ ครั้งนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม TEARDOWN นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำลาย Wednesday กันนะครับ มีอุปกรณ์หลากหลายมากๆเลยในการทำลาย
และจะมาทำลายฉันทำไมเนี่ย
เริ่มแรกเราจะทดสอบด้วยรถโรงเรียนนะครับ ไปเลย โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน อันนี้ไม่ใช่คุณครูนะครับ อันนี้คือ Wednesday ดูพุ่งถึงไหมโอ้ยไม่ถึงนะครับอย่างน้อยก็โดนขาโอ้โหพร้อมกับระเบิด TNT ข้างล่าง แต่ก็ยังวิ่งได้อยู่โอ้ ไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้คงไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาลองกันอีกครั้งหนึ่ง
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
โอ้โห Wednesday เล่นอย่างนี้เลยเหรอ รถโรงเรียนของฉันพังหมดแล้ว โอ้ไม่เป็นไรนะครับ เรายังมีรถอีกตั้งหลายคันให้เลือกนะครับแต่รถยิ้มแย้มนะครับ ดูโอ้นี่ยิ้มหรือร้องไห้อยู่เนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองดูรถคันนี้นะครับ ว่าจะโหดสักแค่ไหน น่าจะตัวถังเบามากๆเลย ไม่เหมือนรถโรงเรียนนะครับ ไปเลยดี ชนหัวไปเลยอ้าวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวกลับมาก่อนเมิดกลับมา โอ้แรงเกินนะครับ แต่ยังบินได้อยู่ยังบินได้อยู่โอ้โหอย่าพึ่งสิ Wednesday ไม่บับ เอา โอ้โหโดนระเบิดจนได้เอาแต่ยังอึดอยู่นะครับ เป็นยังไงเอา โอ้ Wednesday เดี๋ยวก่อนสิขอตั้งหลักก่อนลูกตาหลุดแล้วเนี่ย มาฉันเอารถคันนี้ดีกว่ารถแทรกเตอร์ พลังบดมหาโหดนะครับ ไม่รู้ว่าจะโหดจริงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอลองก่อนนะครับอ่ะยังไปได้อยู่นะครับ เดี๋ยวขอตั้งหลักถอยก่อนอูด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 บังคับยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะยังพอได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าเมื่อกี้เบาเกินไป แต่ว่าอันเนี้ยแทรกเตอร์อ่ะไม่รู้ว่าจะหนักเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองดูก่อนฝืบเตรียมเหินเวหา Wednesday โดนแน่ว้าต่อ FPS drop แต่ว่าทะลุมาได้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่รถแทรกเตอร์ อย่าเพิ่งไปไรออกนอกแบบเลย <laughs> ออกนอกรั้วเลยท่านผู้ชม
นี่แน่เอาคืนไป
โอ้โหเดี๋ยว <laughs> Wednesday เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถคันใหม่ดีกว่า เราจะเอารถคันไหนไปทำลาย Wednesday ดี เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้น่าสนใจมากๆ เป็นรถลูกตุ้มนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาลูกตุ้มนี่แหละ ไปหวดกับ Wednesday ตอนนี้ร่างกาย Wednesday อนุสาวรีย์นะครับ ยังสมบูรณ์แบบอยู่ประมาณ 80% นะครับ เราต้องให้เหลือ 0% เลยดีกว่ามะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาลูกตุ้มนี้ไปหวดกับ Wednesday การถอยไป ไปแล้วเร่ง speed เตรียมตัว ลูกตุ้มมหาปลัย ว้าบดีเป็นยังไงล่ะโอ้โดนเปีย Wednesday ไปเต็มๆนะครับตอนนี้ Wednesday ก็กลายเป็นผมบ๊อบแล้วเดี๋ยวรถช้าหมุนเร็วปึ๊บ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 เป็นเฮลิคอปเตอร์เลย <laughs> โอ้จะโดนระเบิด TNT แล้วเฮ้ยจึ๊บยังหลบได้อยู่อ้าว เดี๋ยวลูกตุ้มฉันหายไม่เป็นไรยังหมุนได้อยู่แล้วก็ชนรองเท้าเลยนี่แน่เอาไปซะไปเปลี่ยนรองเท้าใหม่ไปจึ๊บเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราทำลายช่วงล่างไว้ก่อนดีกว่าเอาโอ้ โห แต่เราก็ไปเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่สภาพรถเรายังได้อยู่ไหวอยู่นี่แน่โอ้โหแม้แต่คว่ำก็ยังคว่ำนะ <laughs> ต่อไปเราเอารถคันใหญ่บ้างดีกว่านี่เลยรถแก๊สนะครับมาคันเบลเลอร์โจมตี Wednesday ได้แน่นอนเดี๋ยวส่งตัวก่อนไม่โอ้ <laughs> ยังไม่ทัน ชน Wednesday เลยล้มก่อนซะแล้วนะครับ <laughs> ช้าๆต่อตอร์ปิโดช้าๆอันนี้เจออย่าเอียงอย่าเอียงอย่าเอียงโอ้โหนั่นไงเห็นตัวอย่างไหม <laughs> โอ้ค่อยๆถอยค่อยๆถอย ถอยมาอย่างนี้โอเคสตาร์ทเราก็ไป พุ่งชน Wednesday เลยฟืบโดนตัวเต็มๆไหมอืดวาบตูมเป็นยังไงล่ะ Wednesday โอ้โห Wednesday บอกไม่เป็นไรนะครับเราเนี่ยแหละเป็นไร <laughs> เอาคันไหนดีนะฉันคิดว่าคันใหญ่ๆเนี่ยแหละน่าจะจัดการ Wednesday ได้อะรถบรรทุกอันนี้แล้วกันดูไฟแรงเยอะดี ไปเลยฝือไปด้วยความเร็วสูงจัดการกับ Wednesday โอ้เดี๋ยวปล่อยเลเซอร์ได้ด้วยเหรอ Wednesday เดี๋ยว โอ้ไม่ ไม่รถเหลือครึ่งเดียว โอ้โห Wednesday มีท่าไม่ตายด้วยเหรอเนี่ย โอ้แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ยน้อยแน่อย่างนี้ไม่ได้การแล้วใช้รถเล็กดีกว่านี่พริ้วกว่าเยอะเลยหลบ Wednesday นะครับ Wednesday กำลังปามีดมาเราต้องหลบให้ได้นะครับฟืบเป็นไง Wednesday เก่งจริงก็มาสิโอ้โห
Oh my god.
โอ้ขอโทษ Wednesday ไม่ต้องมาแล้วได้ไหมโอ้อุ้ยเดี๋ยวโว้ โอ้ไม่พริ้วพอนะครับตอนนี้ Wednesday หยุดก่อน
ไหนเมื่อกี้ใครท้าฉัน
โอ้ไม่ขอโทษ Wednesday ไม่ท้าแล้วก็ได้ไม่นะรถพังไปแล้วเราต้องหารถคันอื่นเจอเกือบไปโอ้โห Wednesday ที่โหดจริงๆเลยมาไม่หยุดไม่หย่อนโอ้ยโดนเต็มๆ
ฉันเป็นนักยิงธนูมาก่อน
โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้วเราต้องเอารถอะไรดีรถถังดีไหม รถถังจัดการกับ Wednesday โอ้ตอนนี้ frame rate กระตุกมากๆทุกคนอ่ะงั้นเอารถถังไปประจันบานกับ Wednesday แล้วกันครั้งนี้แหละ Wednesday เสร็จฉันแน่ๆนี่คือสงครามระหว่าง Wednesday กับรถถังเดี๋ยว โอ้ฉันว่าฉันจะไม่รอดเพราะขับรถถังนี่แหละฟึบถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนฟึบใจเย็นๆต่อตอร์ปิโดฟึบคอยตั้งหลักนะครับตอนนี้อ่ะ Wednesday มาเจอฉันหน่อยฟึบถอยหลังตั้งหลักก่อนอ่ะเราต้องเลี้ยง speed นะครับเพื่อพุ่งชน Wednesday ไปเลยจัดการกับ Wednesday เอา เดี๋ยว รถถังชนต้นไม้ <laughs> งั้น Wednesday ต้องเจอระยะประชิดดิอาวุธไฟฟ้า ไฟฟ้าความแรงสูงนี่เจอไปหน่อยเป็นยังไงล่ะดูซิแขนจะเป็นยังไงบ้างโอ้โหรู้สึกว่าจะไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าหน้านี่หน้าของ Wednesday ไปเรียบร้อยแล้วนี่จีก่อนจีหน้าก่อนฟึบฟึบโอ้โห มือขยับแล้ว Wednesday อย่าเพิ่งหลบได้อยู่ตอนนี้มา Wednesday อย่างนี้ฉันต้องเปลี่ยนอาวุธเป็นปืน Gatling รัวเลยเป็นยังไงล่ะ Wednesday โอ้โห Wednesday ยิงเลเซอร์มานะครับหลบก่อนนี่เอาไปเลย Gatling รัวๆเอารถบดไปหน่อยเมื่อกี้เจอปืนไปแล้วนี่เดี๋ยวขอถอยหลังก่อนอย่าเพิ่งนะ Wednesday โอ้โหยิงเลเซอร์มาเลยไม่ให้ตั้งหลักเลยเหรอ Wednesday ได้งั้นมาเจอกันหน่อยครั้งนี้แหละไม่ชนต้นไม้แล้วโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห Wednesday ลดความเร็วเราโดยการปามีดแต่ว่าไม่ขนามือฉันหรอกนี่ทะลุได้เป็นยังไงล่ะ Wednesday โอ้โหอนุสาวรีย์ Wednesday นะครับเตรียมพบกับจุดจบได้เลย
นายนั่นแหละจุดจบเจ้าต่อตอร์ปิโด
โอ้โหมาอยู่กองนี้เลยอ่ะเรามาให้ดูสภาพ Wednesday ก่อนนะครับนี่เป็นยังไงตอนนี้ความเสียหายก็ประมาณ 50% แล้วนะครับเหลืออีก 50% เท่านั้นแต่ว่า Wednesday ก็ยังใช้อาวุธได้อยู่นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบินเข้าไปตรงกลางแล้วก็จัดการกับ Wednesday ภายในเลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมาดูค้อนดีกว่าว่าค้อนจะหยุด Wednesday ได้หรือเปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โจมตี Wednesday นี่ตรงนี้เลยขุดขุดเป็น Minecraft เลย <laughs> นี่มันโลกแห่ง Minecraft หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอลองอาวุธอันอื่นก่อนดีกว่ามีตั้งหลากหลายนะครับอันนี้ปืน Gatling ลองไปแล้วอ่ะใช้มือนี่ดีกว่ามือไฟฟ้าดิพลัง power โจมตีเป็นยังไงล่ะ Wednesday นี่คือการโจมตีภายในนะครับหรือว่ายังไม่สะใจเปลี่ยนเป็นปืนดีกว่าอันนี้นี่ยิง Wednesday จากภายในนะครับเป็นยังไง ป้าบป้าบจัดการขอบตรงนี้ไปก่อนตอนนี้ restart map ใหม่นะครับอยากรู้ว่า shuttle bus นะครับหรือว่ารถเมล์เนี่ยจะทำลายความเสียหาย Wednesday ได้แค่ไหนโจมตีเลยวืดป้าบเต็มเต็มเป็นยังไงล่ะต่อไปรถกอล์ฟมินิกอล์ฟฟืบถอยหลังแล้วก็พุ่งด้วยความเร็วโอ้โหรถจิ๋วแค่นี้จะทำลายความเสียหายได้แค่ไหนมาดูกันโจมตีไปเลยปืบที่คอนะครับเต็มเต็มโอ้โหยังกับมดกัด โอ้ความเสียหายไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังได้มานิดหนึ่งก็ยังดีไต่ขึ้นได้อยู่เอาใหม่นะครับปื๊บไปแล้วพุ่งด้วยความแรงสูงชน Wednesday นี่ไงล่ะโอ้โหความแรงที่แท้จริงอยู่ที่รถคันนี้นี่เอง ปื๊บมาลองรถคันนี้บ้างนะครับดูซิว่าความเสียหายจะมากกว่าคันเมื่อกี้หรือเปล่าลองดูฝืบไปเลยชน Wednesday ฝืบตรงนี้แหละ ลงที่ติงพอดีเลยติงอย่าเพิ่งเขมือบฉันนะฟืบดีเนี่ยนี่แหละไถได้อยู่ยังไปได้อยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ระเบิดนะครับรถคันนี้เป็นยังไง Wednesday โอ้โหเอาเดี๋ยวกระเด็น <laughs> Wednesday ใช้ท่าไม่ตายกระเด็นเลย ไหนดูซิว่าได้ผลไหมโอ้หัว Wednesday กำลังหล่นลงไปทุกคน จืดจืดเรียบร้อยเราทำสำเร็จแล้วเหรอ โอ้โหสุดยอดนะครับติงก็ไปด้วย นี่ครับภารกิจสำเร็จนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ต่อตอปิโดด้วยนะครับทุกคนกับเกม TEARDOWN นะทุกคนอ่ะซูมให้ดูใกล้ๆอีกรอบนะครับนี่เป็นไง อนุสาวรีย์ Wednesday นะครับ ไม่รู้ว่าจะมองออกหรือเปล่าว่าเป็น Wednesday <laughs> ไปแล้ว